ช่วงล่างยานแม่ BMW ตระกูล GS มีหลักการทำงานยังไงติดตามชมครับ BMW ตระกูล GS นะครับเท่าที่นึกออกแล้วก็ตระกูลอื่นที่ใช้ พื้นฐานเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ครับเท่าที่จำได้ก็จะใช้ระบบกันสะเทือนหน้าหลังเฉพาะตัว BMW เรียกกันสะเทือนหน้าตัวเองนะครับชื่อว่า Telelever แล้วก็หลังก็จะชื่อว่า Paralever นะครับวันนี้มาชมการทำงานของมันกันว่ามันทำงานยังไงครับแล้วก็มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับเบื้องต้นตามรูปเลยครับนี่ก็ไม่รู้ปีไหนผมไม่ได้เป็นแฟน BM นะก็เลยแบบว่าไม่ได้รู้ละเอียดมากว่าปีไหนมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไงอะไรยังไงบ้างแต่ว่าโดยทั่วไป ก็จะเฟรมก็จะประมาณนี้เลยไม่ว่าจะเป็น 1,100 1,150 1,200 อะไรก็ดีไซน์ประมาณนี้มีการปรับปรุงตามปีตามเทคโนโลยีขึ้นนิดหน่อยแต่ว่าตัวระบบการสะเทือนก็ยังยึดโครงสร้างไอเดียเดิมแต่อาจจะมีการปรับปรุงอัตราทดอะไรพวกนี้นะครับทีนี้มาดูอัตราทดหลังกันก่อน BMW เรียกว่า Paralever Paralever นี่หลักการทำงานเป็นยังไง อันนี้เป็นการสะเทือนหลังของ BMW ก็หลักการทำงานเป็นเพลาทุกคนรู้กันครับมันมีอะไรซ่อนมากกว่านั้น BMW เขาคิดเยอะกว่านั้นครับเบื้องต้นก็คือพอเลือกใช้เพลาแน่นอนเราคิดง่ายครับธรรมดาล้อมาทรงแบบนี้นี่ก็เป็น เครื่องยนต์นี่ก็เป็นเพลาอันนี้ก็เป็นเสื้อเพลาแต่โดยปกติเนี่ย ปกติโดย common sense ของเรานะรวมทั้งผมด้วย มันไม่น่าจะต้องมีการสะเทือนเฉพาะตัวเองทั้งที่เพราะว่ามันเป็นเพลาคงเหมือนกันหมดแต่จริงแล้ว BMW คิดเยอะกว่านั้นแทนที่จะอันนี้เป็นเพลาส่งแรงมาปุ้มมาเข้าเฟืองดอกจอกตรงนี้เลยนี่เฟืองอันนี้เป็นเฟืองดอกจอกนะครับแล้วก็อันนี้ให้ตัวได้เพราะมันต้องสวิงงานตามล้อมันน่าจะพอไหมใช่ไหมครับมันอย่างหลักผม common sense ทำไมต้องวุ่นวายให้มีระบบที่มัน เยอะมันมีจุดหนุนตรงนี้มีจุดหนุนตรงนี้มีตรงนี้เป็นจอยกับกระบาดตรงนี้คือเขาคิดเยอะเขาคิดเยอะหลักการทำงานมันก็คือโดยทั่วไปเราคิดแบบว่าพื้นฐาน เลขาคณิตก่อนนะครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้าตรงนี้เราเป็นแค่เสื้อเพลาเอาง่ายๆนะครับเป็นแค่เสื้อเพลาเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็เพลาก็อยู่ด้านในต่อเข้าเฟืองตรงเลยเป็นก้านตรงๆเลยซึ่งมอไซค์มันพอมีเสื้อเพลาเนี่ยมันบังคับในการยุบตรงๆอยู่แล้วมันไม่มีการให้ตัวอยู่แล้วครับมันเป็นแค่จุดที่ให้ตัวได้คือจอยตรงนี้ก็พอเพราะนั้นมันสามารถทำอันนี้ได้แต่ มันมีแบบนี้มันจะมีข้อเสียจุดหนึ่งครับสำหรับรถที่ช่วงยุบเยอะหน่อยซึ่ง BMW ตระกูล GS เนี่ยมันเป็นรถ Touring Adventure ที่เป็นสายโหดช่วงยุบก็จะเยอะเน้นความนุ่มนวลเน้น performance ที่แบบดีที่สุดเท่าที่ BM จะคิดได้ครับเพราะว่าตัวนี้ต้องยอมรับจริงหลายสำนักยกให้เป็นที่สุดของรถแนวนี้แล้วเขาก็มีการคิดค้นเพื่อให้ลดจุดด้อยของ ระบบดั้งเดิม ระบบแบบตรงๆที่เราคิดโดย common sense นะครับ ตรงๆระบบข้อนี้ข้อเสียของมันก็คือลองเพื่อนลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าก้านมันต่อตรงกันเนี่ยต่อตรงนี้เลย มันมีจอยจุดเดียวเนี่ย พอล้อเคลื่อนตัวลองนึกภาพนะครับ ผมจะวาดเป็นเรขาคณิต อันนี้ขอวาดเป็นพื้นเป็นสามเหลี่ยมง่ายๆ อันนี้เป็นพื้นนะครับ อันนี้เป็นแนวของแกนล้อ แนวแกนล้อนะโดยสมมุตินะครับ อันนี้เป็นแนวของ เพลาหน้าเพลาหน้ารวมทั้งแกน swing arm น่าอยู่แถวนี้ ก็คือเป็นแนว แกน swing arm แล้วกันครับ จะได้เข้าใจง่าย ดังนั้นเราลองนึกภาพนะครับ รถยุบเยอะเนี่ย swing arm ก็จะเฉียง เพราะนั้นมันก็จะถ้าขนานกับพื้นเนี่ย มันก็จะมีระยะนี้อยู่ มันเฉียงอยู่ ดังนั้นเวลามันยุบนะครับ ลองนึกภาพนี่แกน สมมติยุบมาตรงนี้ แกนล้อเนี่ยแนวของดุมล้อหลังมันจะอยู่นี่แทน มันจะเยื้องมาหลัง นึกภาพออกไหมครับ เพราะว่า พอ นึกภาพสามเหลี่ยม พอตัวนี้ขยับขึ้นมาเนี่ย ระยะตรงนี้มันเท่าเดิม แต่ถ้าเรามองในแนวดิ่งครับ ล้อมันจะยืดไปด้านหลัง อันนี้นึกภาพตาม อันนี้พอนึกภาพตามนะครับ พอล้อยื่นไปด้านหลังเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราให้ตัวรถเนี่ยเรา fix เลย อยู่กับที่นะครับ พอล้อมีการเคลื่อนตัวช่วงระยะนี้มันยาวขึ้นนับจาก ตัวรถนับจากแกน swing arm นะครับ วัดในแนวระนาบนะครับ ตัวนี้มันยาวขึ้น มันทำให้เกิดอะไรขึ้น มันทำให้ล้อ อ้าวผมเคลียร์หมดแล้ว มันทำให้ล้อหมุนไปหน้านิดนึงครับ เดี๋ยวว่าก่อน ไปเผลอกดเคลียร์ เส้นนี้กับเส้นนี้เท่ากันครับ อันนี้คือแนวดุม พอล้อยืดไปด้านหลังเนี่ย มันทำให้ล้อหมุนไปหน้านิดนึง ดังนั้นถ้าตัวรถอยู่กับที่ ล้อมันหมุนไปหน้า มันก็รถมันวิ่งความเร็วเกินความเร็วของล้ออยู่แล้วมันก็จะไม่ได้มีผลอะไรมาก เราจะรู้สึกน้อยมากนะครับ เพราะว่ามันทำงานตลอด แต่สิ่งที่ มีผลเยอะมากคือเวลาเราเบรกเนี่ย พอเรากดเบรกเบรกอยู่ตรงนี้ขอเคลียร์ก่อน พอเรากดเบรกนะครับ เบรกก็ล็อกจานถูกไหมครับ ลองนึกภาพเมื่อเวลาโช้คยุบตัวล้อมันหมุนไปหน้า แต่เวลาเรากดเบรกมันจะไม่ให้ล้อหมุน มันเกิดอะไรขึ้น มันก็เกิดทำให้ช่วงรถเนี่ยครับยุบตัวยากขึ้น คือโช้คมันจะแข็งขึ้นเพราะว่าเบรกมันไป ขัดกันอยู่ อันนี้ทดลองได้ครับ เกิดในรถหลาย ๆ รุ่นที่ไม่ได้เป็น floating brake เป็นรถที่ชอบวางปั๊มเบรกแบบยึดติดกับ swing arm ง่ายๆอย่างเงี้ยครับที่ไม่ได้ยึดกับตัวรถด้านหน้าเนี่ย ทุกรุ่นผมว่าทุกรุ่นนะครับ รถบ้านที่เราใช้กันอยู่เนี่ยที่แบบยึดเบรกหลังนี้ แล้วก็ตรงนี้มีก้านนิดๆหน่อยลองกดเบรกหน้าหลังพร้อมกันแล้วกดรถไปดูครับช่วงยุบมันจะแข็งหลังมันจะแข็งที่ให้กดเบรกหน้าเพราะว่าเราป้องกันรถเลื่อน เพราะว่าถ้าเราไม่กดเบรกหน้า test เนี่ยเรากดแต่เบรกหลังพอกดปุ๊บรถมันเลื่อนไปหน้า มันก็เลยไม่รู้ว่ามันก็เลยจะไม่รู้สึกว่าโช้คมันแข็งขึ้น แต่จริงๆแล้วถ้าเราล็อกรถอยู่กับที่ครับ พอเรากดให้ยุบเนี่ยกดเบรกไปด้วยอ่ะโช้คมันจะยุบยากขึ้น คือโช้คมันจะทำงาน ประสิทธิภาพแย่ลงไม่ตามที่ออกแบบ เพราะว่ามันจะยุบยากขึ้น ดังนั้น BMW ก็เลยสร้างคิดออกมาเพื่อให้ตัดจุดอ่อนของ การวางเบรกกับระบบกันสะเทือนแบบนี้ตัดจุดอ่อนข้อนี้ออกให้การเบรกไม่มีผลต่อการยุบตัวทำให้เป็นรถที่ นวลนุ่มขี่ดีแม้เวลาการรูดเรากดเบรกแล้วมันก็จะไม่มีการกวนกันหมายถึงว่าเขาออกแบบให้โช้คทำงานยังไง ก็จะทำงานได้เหมือนเดิมไม่มีการเพี้ยนนะครับ หลักการทำงาน ทำยังไง หลักการทำงานเอารูปเปรียบเทียบตุ๊กตาให้ดูนะครับคร่าวๆ อันนี้คือเป็น สวิงอาร์มทั่วไปเลยแข็งๆ อันนี้เป็นจอยที่ให้เคลื่อนตัวได้สำหรับเพลาเพลาก็ยิงมานี่เลยอันนี้ก็ปั่นล้อเลยพอยุบเห็นไหมระยะตรงนี้มันจะยืดขึ้น มันจะมากขึ้น อันนี้แต่นี่คือ ของ BMW เขาใช้ two joint แต่ใน ถ้าเราเรียกเป็น 4 จุดหมุนเลยก็น่าจะได้อยู่ คือผมไม่รู้ว่าศัพท์เขาเรียกอะไรผมนึกไม่ออกแต่ ตามรูปเขาใช้เป็น two joint ก็คือเขาหลักการก็คือทำงานก็คือมีจอยตรงนี้อันหนึ่ง มีจอยนี้อันหนึ่งแล้วก็ทางนี้ก็จริงเป็นจอยด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นติดที่ตัวเฟรมอะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น4จอยอันนี้ก็เป็นดุมล้อ แล้วก็เบรกเนี่ยเบรกจะติดกับตรงนี้ เบรกจะยึดติดกับตัวนี้ ดังนั้นเวลายุบตัวครับ ตัวนี้ก็จะมีการเคลื่อนที่ตามด้วย ทำให้ไม่มีผลต่อล้อไปดูของจริงอันนี้คือโดยหลักการให้เข้าใจหลักการง่ายๆแบบรูปง่ายๆนะครับแต่ไปดูของจริงกันว่าบีมเขาวางยังไง อันนี้เป็นรูปฝั่งขวาของรถนะครับ ก็ตามนั้นเลยจอยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะติดกับเสื้อเพลาเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นจอยเคลื่อนตัวของเพลาอันนี้เป็นกากบาทอีกจอยหนึ่งเป็นจอยของเพลาเพื่อให้เพลามันหักงอได้ แต่ว่าจอยของเสื้อเพลาจอยของระบบการสะเทือนมันจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมสี่จุดหมุน แล้วพอมันเคลื่อนตัวขึ้น เบรกก็จะวางอยู่ในก้านนี้ คือมันดูยากแต่ในมุมมองถ้าเรา ดูเป็นภาพเมื่อกี้ครับที่ขึ้นมา เบรกมันก็จะวางกับก้านประคองเนี่ยเบรกมันก็ติดก้านประคองแต่นี่คือเขาดีไซน์ให้เป็นดูเป็นชิ้นเดียวแต่จริงแล้วมันก็อยู่ในก้านประคองนี่แหละครับ มันก็จะอยู่ก้านนี้ก้านนี้ เพียงแต่ว่าพอมันเป็นของจริงแล้ว BM ก็เขาสีจอยแบบนี้เลย มันเลยดูยากที่นี่เป็นชิ้นเดียวกัน มันเลยดูยากกลับมาก็เป็นรูปนี้ อันนี้คือดูฝั่งขวา แต่ถ้าง่ายๆดูฝั่งซ้ายอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายเห็นชัดมากๆเลยครับ อันนี้ให้มองเป็น เสื้อเพลาเนี่ยมองเป็นสวิงอาร์มอันหนึ่งนะครับ เราไม่นับเพลามันก็จะมานี้จอยหนึ่งแล้วก็สวิงอาร์มอยู่นี้ อันนี้เป็นขาประคองอยู่นี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วก็เพลาจะอยู่ด้านใน ดอกจอกอยู่ด้านใน แล้วอากาบาทอยู่ข้างในนี้ อันนี้เป็นยางที่ให้ตัวได้เพราะเวลามันยุบเนี่ย ตรงนี้ต้องให้ตัวได้ ข้อดีอีกอย่างซึ่งมันก็เกี่ยวเนื่องกันนะครับ ก็คือการที่ มีจอย เวลามันยุบเนี่ยครับระยะการยุบมันจะโค้งน้อยกว่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะยุบตามรัศมีของจุดหมุนถูกว่ามันจะโค้งแต่เนี้ยมันจะยุบโค้งน้อยกว่าทำให้ระยะล้อระยะแกนล้อเนี่ยมันเคลื่อนที่น้อยกว่าครับซึ่งเอฟเฟกต์ทำให้ล้อก็หมุนน้อยกว่ามันก็เลยไปบวกกับการวางเบรกรวมๆมันก็จะเป็นบวกบวกบวกครับก็คือล้อก็หมุนน้อยกว่าเบรกก็ไม่ไปขัดกับการยุบทุกอย่างก็เลยได้ผลเป็นบวกบวกบวกมาเลยดีขึ้นแบบทวีคูณเลยครับคือทุกอย่างทำงานสอดประสานกันนะครับตัดปัญหาเรื่องแรงเบรกที่ทำให้กวนการยุบของโช้คเพราะฉะนั้น การยุบตัวของโช้คหลังของ BMW จะทำงานได้ตามที่ผู้ผลิตออกแบบเขาออกแบบยังไงก็ทำงานตามนั้นเบรกไม่ได้ไปรบกวนการทำงานของตัวช่วงยุบของล้อหลังนะครับหลักการก็มีประมาณนี้นี่คือ ข้อดีของเขาแน่นอน ข้อเสียก็มี ข้อเสียคือต้นทุนสูงน้ำหนักเยอะนะครับน้ำหนักเยอะถามว่าถ้าไม่เป็นเพลาทำได้ไหมก็ทำได้มีโยงขาอะไรก็มีหลายยี่ห้อทำอยู่แต่ว่าของ BM เนี่ยเป็นเพลามันแน่นอนเขาเน้นทนทานด้วย service ต่ำคือเป็นเพลานี้แทบไม่ต้องดูแลแค่ถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายตามระยะแค่นั้นเลยแล้วก็พวก บูชจุดหมุน ก็ดูแลตามระยะอันนี้ ต้องถามพี่ๆที่เขาใช้นะเขาแบบรุ่นใหญ่อะเราก็งบไม่ถึงนะเราแค่ชอบแล้วก็ศึกษาแค่นั้นเองครับก็ประมาณนี้มันก็แข็งแรงทนทานแล้วก็ทำงานได้สมบูรณ์แต่อุปกรณ์เยอะ แล้วก็ใหญ่หนักต้นทุนสูงนะครับต้องมีในรถแพงรถถูกก็คงจะยากหน่อยครับถ้าทำระบบนี้ ต่อมามาดูระบบของ หน้ากันบ้าง ช่วงยุบหน้าของ BMW เขาจะให้ชื่อว่า Telelever นะครับเอาจริง มันคล้ายปีกนกรถยนต์ คล้ายปีกนกรถยนต์แต่ว่าพอเป็นมอไซค์มาอยู่ล้อหน้ามันก็ต้องเลี้ยวด้วยคร่าวๆการออกแบบเขาก็จะมีอันนี้ก็เป็นปลอกเป็นโช้คนอกกระบอกนอกยาวๆเลย อันนี้กระบอกใน นี่กระบอกอะไรมันต้องมีเพราะว่าให้โช้คมันสไลด์ได้สไลด์ขึ้นบนได้นี่กระบอกนอกในอยู่แล้วครับแต่ว่า ข้างในอาจจะมีแค่จระบีหรือน้ำมันหล่อลื่นเฉยๆส่วนตัวนี้ก็เป็นคอรถดูตรงนี้ก็ทั่วไป เป็นคอรถแบบที่เราเหมือนรถบ้านทั่วไปครับแต่ก็จะมีจุดนี้เพิ่มมา แผงคอล่างเนี่ยก็จะมี A arm ตัวนี้เป็น arm ทรงตัว A ครับ A arm มาต่อกับด้านล่าง แล้วก็โช้คมายันตรงนี้ เหมือนปีกนกรถยนต์เลยเหมือนเอาข้อดีก่อนข้อดีก็คือการดีไซน์แบบนี้มันแข็งแรงเพราะว่าอะไรครับจุดรับแรง แผงคอบนอยู่นี้ แผงคอล่างอยู่นี้ มันห่างมันไกลพอมันไกลปุ๊บ รถมันหนักมากรถมันเวลารับแรง ลองนึกภาพนะครับ แผงคอมันเอียงแบบนี้แรงมันจะชอบงัดไปทางนี้สังเกตดูมันก็จะมีแรงงัดไปข้างหน้าถ้าเราใส่แบบดั้งเดิมเนี่ยแผงคอแค่ตรงนี้ มีแค่ข้างบน มีแค่ข้างบนมีแผงคอบนแผงคอล่างแล้วก็ช่วงยุบเท่านี้มันก็ต้องใช้โช้คที่แข็งแรงหน่อยใหญ่หน่อยในการรับแต่นี้ก็คือ มันช่วงยุบเยอะการรับแรงก็แบบ ในแกนโช้คขนาดเท่านี้มันรับแรงได้เยอะมากเพราะว่าเขาเอาแผงคอล่างไว้เหนือล้อเลยปกติแผงคอมันจะอยู่ชาวบ้านอะแผงคอมันอยู่ตรงนี้ แผงคอบนอยู่นี้แผงคอล่างอยู่นี้ ตัวบอกคอล่างอยู่นี้ ช่วงยุบก็จะตรงนี้ดังนั้นจุดรับแรงมากๆก็จะอยู่ตรงแผงคอแต่นี้กลายเป็นว่าเขาใช้แผงคอล่างเนี่ยติดกับตัวล้อเลยนะครับ ติดตัวล้อแผงคอบนอยู่ไกลเลยถึงระยะนี้มันเยอะเวลามันยุบที่ข้างบน แล้วเวลาแรงงัดออกทางนี้ครับออกไปทางนี้ A-arm นี่ก็ดึงไว้ซึ่งแข็งแรงมากดังนั้นโช้คเขาเลยมาวาง ตรงนี้ได้แต่จริงเอาจริงถ้าดีไซน์จริง BMW ถ้าเขาจะเลือกเขาเลือกสามารถใส่สปริงไปในนี้ก็ได้นะแบบโช้ครถบ้านที่เราใช้กันแบบ telescopic แต่ว่าเอาสปริงไว้ข้างในแล้วก็เป็น telelever ก็ได้แต่ว่าที่เขาไม่เลือกมันมีอีกเหตุผลนะครับเพราะว่า A-arm แบบนี้มีการวางโช้คแบบนี้ นอกจากแข็งแรงมากๆแล้วเขาสามารถออกแบบอัตราทดได้เพราะถ้าเป็นโช้ค telescopic มันไม่สามารถทำอัตราทดที่หลากหลายและหลากหลายได้นะครับเต็มที่มันก็แค่สปริง progressive K1 K2 อะไรแค่นั้นที่เขาทำกันเราเป็นแบบนี้เราลองจินตนาการดูครับเขาสามารถออกแบบอัตราทดการยุบที่ telescopic มันทำไม่ได้ก็คือ BM ก็จะอย่างนี้ผมก็ประเมินคร่าวๆนะครับเราไม่มีตัวเลขก็ใช้อัตราทดอะไรอันนี้ นี่คือจุดหมุนของโช้คนี่คือโช้คบน สังเกตดูครับสังเกตดูง่ายๆนะครับระยะตรงนี้ ถ้าเราวาดเป็นวงเวียนเนี่ย เพราะระยะนี้ มันจะเท่ากับระยะนี้แต่เขาเลือกที่จะเอาโช้คไปวางจุดนี้ครับมันเกิดอะไรขึ้น แบบนี้มันเกิดอัตราทด ทำให้ยุบตัวแบบ progressive ก็คือ ช่วงต้น เนี่ยช่วงต้นอาจจะนิ่มแล้วก็มันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆมันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆในช่วงท้าย คือมันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆโดยอัตราทดของโช้คดังนั้น เนื่องจากผมคิดว่า BMW ตัวนี้เป็นรถที่หนักมากนั้นเวลา เขาต้องการที่เวลาขี่ทางดำขี่ลูดแบบเบาๆเนี่ยผมว่าเขาต้องการความนุ่มเพราะฉะนั้นช่วงต้นเนี่ยก็จะนุ่มทีนี้เวลาเจออุปสรรคใหญ่หรือลอยแล้วลงมายุบด้วยความรุนแรงนะครับเขาต้องการให้โช้คแข็งขึ้นก็เลยใช้อัตราทดที่เป็น progressive มันก็จะแข็งขึ้นช่วงท้ายครับมันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆจริงมันจะแบบแข็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยิ่งยุบเยอะยิ่งแข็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 งขึ้นครับโดยใช้สปริงค่า K เดิมคือค่า K อาจจะ K เดียวเลยไม่ต้องเป็น progressive แต่ว่า มันจะแข็งขึ้นโดยอัตราทด นี้เราประเมินได้เพราะว่าดูจากการวางสปริงอ่ะมันเขาวางสปริงเป็นนอกรัศมีของตัว swing arm เป็นตัว A arm ครับนอกรัศมี A arm ถ้าเป็น linear ก็ต้องวางสปริงแนวนี้แนวเดียวกับ A arm เปลี่ยนสีง่ายๆหน่อย ถ้าต้องการเป็น linear ก็ต้องวางแนวเดียว A arm ก็คือรัศมี A arm ไปทางนี้ เขาวางแต่นี้เขาวางนอกสมมติว่าต้องการ progressive แต่ต้องการถ้าเป็น regressive ก็ต้องวางสปริงไปด้านในอะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่รถหนักๆจะนิยม progressive เพราะว่ามันเซ็ตง่ายให้นุ่มช่วง small bump แล้วก็เวลา big bump อย่างรุนแรงนะครับให้แข็งโดยธรรมชาติของอัตราทด แล้วก็ใส่โช้คเทพๆมีแก๊สมี sub tank ให้ช่วยอีกแรงหนึ่งดังนั้นพอเป็นทำงาน2แรงเนี่ยถ้าว่าการทำงานจะนุ่มมากๆครับสำหรับ BMW ระบบ Telelever ที่ วางสปริงแบบนี้นะครับแน่นอนมีข้อดีมีมากมายแล้วข้อเสียก็คือ หนักอุปกรณ์เยอะแพงก็แค่นี้เลยส่วนใหญ่ก็หนักอุปกรณ์เยอะแพงสรุปว่าทั้งโช้คหน้า Telelever ระบบหลัง Paralever ครับข้อเสียเดียวคือ อุปกรณ์เยอะหนักแล้วก็ตามมาด้วยราคาแพงเพราะฉะนั้นพอไปวางใน BM มันก็สมเหตุสมผลครับเพราะว่ารถมันคันละล้านกว่าบาทจะใส่อะไรก็ได้จะเนมิตอะไรไปก็ได้เพราะว่าราคารถมันเหลือพอที่จะทำอะไรก็ได้ให้มัน จุดประสงค์คือให้มันดีที่สุดให้มันคุ้มค่าของคนที่มีเงินและคนที่ชอบรถสไตล์นี้ครับก็คือในระบบการสะเทือนแบบนี้มันเน้นแข็งแรงอยู่แล้วเพราะรถมันหนักมากมันเน้นแข็งแรงมันไม่ได้เน้น performance ต่อน้ำหนักอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นรถสปอร์ตเนี่ยแบบนี้คือเขาไม่เลือกใช้เพราะว่า performance ต่อน้ำหนักมันไม่ได้ครับมันอุปกรณ์มันเยอะเกินไปคือมันหนักมันต้องแบกน้ำหนักเพิ่มอีกหลัก10โลครับหน้าหลังนะครับหลัก10กิโลเลยที่จะได้ความเนียนแบบนี้เพราะฉะนั้นในรถวิบากในอะไรเขาก็จะไม่เลือกใช้แบบนี้นะครับก็จะใช้เป็นรถยานแม่เนี่ยแล้วก็ มีอีกมุมมองนึงอันนี้เป็นแบบ โดยทั่วไปเป็นแบบนี้นะครับอีกมุมมองมึงเอาแบบว่าเข้าใจง่ายๆอีกอันหนึ่งผมให้ดูรูปอันนี้เป็นแอนิเมชันเลย อันนี้เป็น Telelever ของหน้าสังเกตดูครับสังเกตดูนะการยุบอันนี้เป็นข้ออีกข้อดีหนึ่งที่ telescopic ทำไม่ได้ฐานล้อถูกครับเวลายุบตัวเนี่ยแล้วฐานล้อมันเปลี่ยนน้อย แต่ถ้าเป็น telescopic เปรียบเทียบ อันนี้เป็น telescopic ธรรมดาสังเกตดูครับมันยุบไปปุ๊บฐานล้อมันสั้นลงแล้วก็พอฐานล้อมันสั้นพอมันยุบเข้าเงี้ยองศาคอครับองศาคอก็เปลี่ยน มันเขาเรียกอะไรถ้ายุบเยอะมากมันเกิดความเสถียรได้ค่อนข้างยากกับในรถความเร็วสูงนะครับแต่ว่าถามว่าทำไมรถวิบากยุบตั้ง12นิ้วทำไมเขาได้รถมอเตอร์คอร์สอะไรพวกเนี้ยความเร็วไม่สูงมากครับเพราะฉะนั้นเขาจะเน้น ความนุ่มนวลซะมากกว่าแต่นี้ BM เนี่ยความเร็วระดับ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องคิดเยอะก็เป็นพื้นฐานง่ายๆมันมีรายละเอียดเรื่อง ระยะ trail ที่เปลี่ยน องศาคอที่เปลี่ยน อะไรเยอะแยะเลยแต่ว่าโดยรวมๆผมสรุปมาก็ประมาณนี้เลยมันก็เพื่อความนุ่มนวลสร้างหรือ set up อัตราทดได้ตามที่ผู้ผลิตต้องการได้มากขึ้นเพราะระบบ telescopic มันทำไม่ได้ในการออกแบบอัตราทดหน้านะครับแล้วก็แข็งแรงซึ่งเหมาะแล้ววางกับรถเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ซึ่งระดับพันกว่าซีซีก็เหลือพอครับกำน้ำหนักไม่มีผลกับเครื่องยนต์ว่าเครื่องยนต์มันแรงเหลือๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องลดน้ำหนักเพื่อให้performance ดีเพราะว่าเครื่องยนต์มันแรงอยู่แล้ววันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับสำหรับเจ้า BMW ตระกูล GS นะครับใช้ระบบการสะเทือนที่เป็นเฉพาะตัวในแบบของตัวเองนะครับ เขาคิดมาอย่างดีแล้วแข็งแรงทนทานแต่การดูแลสวิตก็แพงขึ้นแต่มันก็ทนขึ้นครับก็ต้องดูแลกันถึงๆหน่อยเพราะฉะนั้นคนซื้อรถระดับล้านกว่าบาทเนี่ยผมว่าเขาจ่ายได้ถ้าเกิดมีการสึกหรออะไรเงี้ยแต่ผมว่าถ้าดูแลตามระยะระบบช่วงล่างเนี่ยมันทนมากส่วนใหญ่ BM จะไปหาเรื่องอิเล็กทรอนิกส์จุกจิกอย่างอื่นซะมากกว่าส่วนเรื่องไอ้ที่เป็นฮาร์ดแวร์เนี่ยแข็งแรงทนทานมากๆเลยผมเจอไม่ค่อยพังไม่เจอพังเลยยกเว้นรถหลักหลายสิบปีอ่ะคือแค่ดูแลตามระยะนี้ทนมากพวกช่วงล่างอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าที่รุ่นใหม่ที่แบบเจอจุกจิกบ้างก็พวกอิเล็กทรอนิกส์ระบบ ABS ระบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ครับแต่ถ้าเป็นแบบดิบๆหรือรถ BMW GS ตัวเก่าที่ไม่มีอิเล็กทรอนิกส์มากเป็นแบบดิบๆครับอันนั้นคือทนมากๆครับวันนี้ก็ประมาณนี้ใครใช้พี่ๆอะไรใช้ก็มาแชร์ประสบการณ์ได้ผมก็มันแพงมากเราก็แค่ชอบแล้วก็ศึกษาไว้เป็นความรู้ครับเราไม่ได้มีประสบการณ์ตรงจากการใช้งานนะครับก็ต้องถามพี่ๆที่เขาใช้งานอันนี้ก็เอาความรู้มาฝากนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ